วันนี้ก็ไปเล่นครับแต่ว่า อากาศเป็นไงไม่รู้วันนี้ก็ฝนตกเลยครับกลับถึงบ้าน วันนี้สกอร์ไม่เยอะครับแต่ก็มีปลาไซส์ครับ ตัวนึง แล้วก็ ชะโดเล็กครับ โดเล็กนี่ นับตัวแล้วกันคงไม่ช่างครับจะช่างแต่ชะโดใหญ่ ห้าแต้มครับวันนี้ <laughs> ครับ ชะโดเล็ก วันนี้ ช่างใหญ่สุดครับ มาดูกันว่า หนักกี่กิโล ตัวนี้โล โอ้โลแปดครับเกือบโลเก้าเลยตัวนี้ ถ้ารวมพวกนี้ด้วยก็น่าจะสองโล พรุ่งนี้ พักครับพรุ่งนี้วันศีล ทำปั่นเนื้อไว้ให้แม่ค้าตลาด วันหน้าว่ากันอีกทีครับ วันพฤหัสวันหยุดงาน หลังเลิกหกโมงเช้าดูก่อนครับเพราะช่วงนี้พายุเข้า อาจจะไปล่าอยู่ถ้าฝนไม่ตก ก็ดูก่อนครับ ค่อยว่ากันใหม่วันหน้า โอเคครับวันนี้ห้าแต้มครับแต่ว่าได้ไซส์โล แปดมาหนึ่งตัว